บันทึกประเทศไทย ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปตท.พลังที่ยั่งยืน การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ นับตั้งแต่เริ่มงานสร้างภาพยนตร์เรื่องยิ่งใหญ่ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคแรก องค์ประกันหงสา ในปีพุทธศักราช 2544 มาถึงปีนี้ 2558 14 ปีพอดีค่ะ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 6 อวสานหงสา บทสรุปเรื่องราวการต่อสู้ของกษัตริย์นักรบ ที่บันทึกประเทศไทย ขอบันทึกไว้ว่าไม่ควรพลาดค่ะ ค่ำวันอังคารที่ 7 เมษายน 2558 สื่อมวลชนทุกสำนัก รวมพลอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เพื่อทำข่าวตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อวสานหงสา รอบสื่อมวลชน ที่โรงภาพยนตร์ SF World Cinema พื้นที่บริเวณชั้น 7 จัดไว้เพื่อการเลี้ยงรับรอง มีของว่างแบบไทยๆที่น่ารับประทาน สังเกตไม้จิ้ม มีป้ายอวสานหงสาติดอยู่ด้วยค่ะ เก็บภาพนักแสดงจากภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานแล้ว ก็ลงไปที่เวทีชั้นหนึ่ง ซึ่งแน่นขนาดไปด้วยสื่อมวลชนนะคะ ทั้งหนังสือพิมพ์ วิทยุและโทรทัศน์ค่ะ ส่วนแฟนๆภาพยนตร์ก็กระจายตัวอยู่ตามชั้นต่างๆค่ะ
วันนี้มากันพร้อมเพรียงเลยทีเดียวนะครับ ผมถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างมากเพราะว่าผมได้มาทำการเปิดตัวของตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ
จากนั้นก็เป็นการพูดคุยกับนักแสดงนำทั้ง 6 ภาค มีการแซวกันเล็กน้อยค่ะว่า พื้นที่บนเวทีเป็นของฝ่ายไทยเกือบทั้งหมด ฝ่ายพม่ามีนัดจินหน่องคนเดียวเท่านั้นค่ะ
รับบทเป็น
เท่าที่ดูนะครับก็มี พม่าอยู่คนเดียวนะฮะบนนี้นะ
หลังจากถ่ายภาพหมู่ร่วมกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่สื่อมวลชนจะได้สัมภาษณ์นักแสดงแล้วค่ะ เพราะความที่สื่อมีเยอะมากนะคะ นักแสดงเลยต้องช่วยอำนวยความสะดวกด้วยการถือไมค์ให้นานๆไปก็เมื่อยเหมือนกันล่ะค่ะ
ผมไม่ได้คาดหวังเลยเพราะว่าหน้าที่ของนักแสดงอย่างผมเนี่ยมันเสร็จสิ้นและจบลงไปแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของที่คนดูและที่จะไปชม และผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะไม่ชอบหนังแนวนี้หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะผมเชื่อว่ายังไงเขาก็ดู ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยเขาดูรอบนึงแต่ถ้าเกิดคนชอบขึ้นมานิดนึงก็2รอบ ถ้าชอบมากหน่อยก็ 3-4 รอบ ผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
สัมภาษณ์รวมหมู่นักแสดงเสร็จก็กลับขึ้นไปที่ชั้น 7 อีกรอบนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาทองของบันทึกประเทศไทยค่ะ เจอนักแสดงท่านไหนก็รีบยื่นไมค์สัมภาษณ์กันทันที เริ่มจากผู้พันเบิร์ตวันชนะสวัสดี ที่ดู smart เป็นพิเศษคืนนี้ค่ะ
ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้ฉายออกสู่สายตาของประชาชนตลอดระยะเวลา 14 ปีเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นนะครับรวมถึงผู้กำกับคือท่านมุ้ยเนี่ยก็มีความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เรารู้สึกดีใจครับที่ได้สำเร็จแล้วก็ออกสู่สายตาของประชาชนจริงๆครับผมอยากให้ทุกคนนะครับได้มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับด้วยเหตุผลเดียวเลยครับเพราะว่าความเป็นมาของบ้านเมืองของเรากว่าที่เราจะมีความสุขกันอยู่ในทุกวันนี้ได้เนี่ยก็ว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยได้เสียสละทั้งเลือดเนื้อแรงกายแรงใจเพื่อรักษาผืนแผ่นดินนี้ให้กับเราในวันนี้ครับ
สำหรับภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่า เป็นเกินครึ่งชีวิตของการแสดงของแอฟเลยค่ะสำหรับ 14 ปีที่ผ่านมาก็เป็นทั้งชีวิตเลย คือแอฟได้อะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้ทุกอย่างเลยค่ะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งในชีวิตค่ะ
คนนี้ขาดไม่ได้นะคะ สัมภาษณ์กันทุกครั้ง นพชัยชัยนาม หลานชายดิฉันเองค่ะ
สำหรับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคที่ 6 ครับ 14 ปีแห่งความทรงจำครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชีวิตผมที่ได้เรียนรู้การทำงานทางด้านภาพยนตร์ได้มีท่านมุ้ยคอยสอนทุกอย่าง แล้วก็ มีความสุขครับ มีความสุขทุกภาคทุกครั้งที่ได้แสดง แล้วก็ได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกครั้งครับ ผมเชื่อว่าคนไทยจะได้รับรู้ประวัติศาสตร์ในอีกแง่มุมหนึ่งซึ่งเลยจากที่พวกเรารู้กันนะครับ ที่ว่าสิ้นสุดแค่พระองค์ท่านสวรรคต แต่ว่าอันเนี้ยท่านมุ้ยเล่าเลยไปช่วงที่หลังพระองค์ท่านสวรรคตด้วยคุณผู้ชมก็จะได้แง่มุมของประวัติศาสตร์มุมใหม่ๆ เพิ่มขึ้น แล้วก็คงจะเป็นข้อมูลในการ เขาเรียกอะไรในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
ส่วนผู้รับบทบาทพระสุพรรณกัลยา คุณเกรซ มหาดำรงกุล ได้สัมภาษณ์ก่อนหนังฉายไม่กี่นาทีค่ะ
ความประทับใจนะคะกับการที่ได้ร่วมงานกับพระนเรศวรมา 14 ปีเนี่ยนะคะก็มีหลายเรื่องทีเดียวเลยค่ะอย่างแรกก็คือได้ทำงานกับศิลปินแห่งชาติก็คือท่านมุ้ยเองนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆนักแสดงที่ ได้มีโอกาสร่วมงานกันแล้วก็เป็นปรมาจารย์ด้วยอย่างเช่นพี่เอกสรพงษ์แล้วก็อาหมูหลายคนมากๆนะคะจะเห็นอยู่ในเรื่องนี้ค่ะเป็นนักแสดงจากรุ่นเก่าๆอะค่ะแล้วก็มีการสอนกัน
ชมภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนอวสานหงสาจบลงด้วยความประทับใจนะคะ แอบน้ำตาไหลไปหลายทีเหมือนกันค่ะ แต่รู้สึกว่าช่วงจบหนังจะรวบรัดตัดความไปหน่อยนะคะ เห็นแผนที่การยกทัพไปทำศึกครั้งสุดท้าย แล้วตัดมาที่สมเด็จพระนเรศวรทรงพระประชวรเลย ที่จริงน่าจะมีฉากต่ออีกสักนิดนะคะ อาจจะด้วยข้อจำกัดของเวลาจึงทำให้ต้องตัดบางฉากออกไป แต่ฉากนี้แสดงได้ยอดเยี่ยมทุกคนค่ะโดยเฉพาะพันโทวันชนะสวัสดี ในบทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพันเอกวินไทยสุวารี ในบทสมเด็จพระเอกาทศรสค่ะ
ให้ราเป็นหน้ากอง เป็นเกียรติครับสูงสุดในชีวิตนะครับตั้งแต่สุริโยไทยมาพี่ก็ภาวนาว่าให้เขาเรียก ไปเล่นพระนเรศวร เมื่อเป็นจริงเขาเรียกนะยังไม่งั้นพี่ก็จะเอ่ยปากขอฮะ แต่เขาเรียกก่อนก็โอเคภาคสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้เล่นเนี่ยก็ เหมือนวาสนาน้อยอ่ะน้อยใจนี่บทก็เป็นในกองเสบียงครับพระเทพอรชุน ถ่ายไป 6-7 ฉากท่านตัดทิ้งก็เหลือฉากเดียว หนังคงเกินอ่ะเกินเวลาเข้าใจว่าแล้วฉากสวยๆหลายฉากจำเป็น เนี่ยถ้าหาเวอร์ชั่นที่ หาตรงนั้นได้เนี่ยจะเห็น การค่อยๆปูมาสู่ความเจ็บป่วยอะไรมัน โดนตรงนี้มากกว่าอ๋อให้รีบมาดูเพราะว่ามันไม่มีอีกแล้วนะครับ ภาคสุดท้าย ซึ่งใจพี่เนี่ยว่าน่าจะมีภาค 7นะท่านควรจะทำ เพราะเราต้องการเห็นพระเจ้าปราสาททองพระเจ้าท้ายสระเราจะเห็นต้องการเห็นลูกหลานอ่ะ ใช่ไหมฮะว่า ลูกของน้องเบิร์ดกับ น้องแอปหน้าตาจะออกเป็นยังไง ลูกน้องตอนกับน้อง ปันปันหน้าตาว่ายังไงตรงนี้จะน่ารักก็ไปยาวได้เลยทำถึงรัชกาลปัจจุบันได้เลย เพราะนั่นคือต้นราชวงศ์จักรีซึ่งคนไม่รู้ครับ จากพระเอกามาถึงพระโกษาปานเนี่ยคนไม่รู้นะ นั่นคือทอง คำทองดีทองด้วง นั่นแหละฮะสายของพระโกษาปานนั่นคือราชวงศ์จักรีเหมยมานิกนี่แหละครับ
ถึงบางอ้อก็หลังจากที่ได้คุยกับพี่ตู้นี่แหละนะคะ คุณผู้ชมที่อยากชมภาพยนตร์เรื่องนี้ฉบับเต็มแว่วข่าวมาว่าจะมี DVD ตามมาอีกในไม่ช้าค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องไปชมตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตอนอวสานหงสาที่โรงภาพยนตร์กันก่อนสักรอบค่ะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับท่านมุ้ย หรือหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ผู้กำกับพร้อมมิตรโปรดักชั่นผู้สร้าง และสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดผู้จัดจำหน่ายค่ะ หลังชมภาพยนตร์แล้ว บันทึกประเทศไทยได้สัมภาษณ์นักแสดงเจ้าบทบาท คุณสรพงษ์ชาตรี ที่บอกว่าใจหายเหมือนกัน เมื่อตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจบลงค่ะ
ใจหายนะครับ จบแล้วแต่ว่าถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างก็ ต้องมีเวลาของเขานะครับ ก็เริ่มใหม่เรื่องใหม่ แต่ก็คิดว่าท่านมุ้ยทำดีที่สุดแล้ว นะครับ คงภายใน 50 ปีเนี่ยคงจะไม่เกิดภาพยนตร์แบบนี้อีก เวลานี้ผมก็ 66 แล้วคงไม่ได้ดูมีเวอร์ชั่นอะไรแบบนี้อีก คงได้ดูเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ คงได้แสดงเป็นครั้งสุดท้ายของ ตำนานนเรศวรเนี่ยครับ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้นะครับ เพราะการที่จะหาผู้สร้างที่ลงทุนแบบนี้โดยไม่หวังกำไรเนี่ยก็คงไม่มีผู้กำกับหรือนายทุนที่ไหนในประเทศไทยที่จะทำนอกจากทีมงานของท่านมุ้ยนะครับ
ถ้าพูดถึงความประทับใจในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงมีอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ก็อันดับแรกคงจะเป็นเรื่องของที่มีส่วนได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์ที่ สร้างขึ้นเพื่อ เขาเรียกว่า รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือได้มีโอกาสได้แสดงในภาพยนตร์ที่ใช้เวลาในการถ่ายทำถือว่ายาวนานมาก 14 ปีที่มีโอกาสได้ร่วมในภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ซึ่งคงหาโอกาสยากที่จะมีภาพยนตร์ที่ใช้เวลาในการถ่ายทำได้นานขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักในภาพยนตร์เรื่องนี้ในทีมงานในเพื่อนนักแสดงเนี่ย มันเกินจะบรรยายครับมันมีความรู้สึกว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันถึง 14 ปีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ก็หลายๆคน ที่ได้ดูเรื่องนี้อาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ถือว่า มันเกินจะพูดว่าประทับใจอะไรบ้างครับ
จะเป็นนักแสดงที่ร่วมงานกันมาตั้งแต่ภาคแรก หรือนักแสดงที่เพิ่งมาร่วมงานกับตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคนี้ ล้วนมีความภาคภูมิใจไม่แพ้กันค่ะ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เล่นเป็นขุนรอนนะครับ ได้รับเชิญมาเป็นคนอุปนิขิตก่อนที่มาส่งสารว่าพระสุพรรณกัลยาโดนสังหารนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็บอกว่าลองเล่น แล้วก็ เพิ่มบทให้เป็นขุนรอนในภาพยนตร์นเรศวรภาค 6 ครั้งนี้ครับ
14 ปีกับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช 6 ภาค ที่ทุกคนต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ไทย ในความยิ่งใหญ่อลังการ ทั้งเนื้อหา งานสร้างที่ต้องใช้เงินมหาศาล และการทำงานที่ทุกฝ่าย รวมพลังกายพลังใจ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง จนภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นตำนานที่คงไม่มีภาพยนตร์เรื่องใดมาทำลายสถิติทุกๆด้านได้ค่ะ ขอแสดงความชื่นชมอีกครั้งนะคะ กับทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และหวังว่าตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตอนอวสานหงสา คงจะมีส่วนช่วยปลุกจิตสำนึก ความรักชาติ และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ให้เกิดขึ้นในหัวใจคนไทยทุกดวงค่ะ ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย สายการบินนกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อยากมีความสุขสัก1 ชั่วโมง ลองหลับตา ถ้า1 ปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิต จงให้แก่ผู้คน ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
พักอย่างคนท้องถิ่น ท่ามกลางสวนหย่อมเขตร้อน ภูมิไทยการ์เด้นโฮเทล จังหวัดแพร่ ประหยัด สะดวกสบาย ฟรีไวไฟ ระเบียงส่วนตัวและจักรยานให้เช่า พิเศษ 1 มีนาคม ถึง 31 ตุลาคม ลด 15% ภูมิไทยการ์เด้นโฮเทล จังหวัดแพร่ อบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน โทร 054 627359 อย่าลืมจองล่วงหน้านะคะ
ความสุขที่จุดหมายรอไปก่อนนะคะ ตอนนี้ขอมีความสุขที่ Boutique Lounge ก่อนดีกว่า บินกับบางกอกแอร์เวย์สเก๋สุดๆ
ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน หน้าที่2ของบันทึกประเทศไทยวันนี้ขอบันทึกกิจกรรมที่น่าสนใจในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 43 และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ 13 มาฝากกันค่ะ แนวคิดในการจัดงานปีนี้ก็คือเด็กดีนะคะต่อท้ายด้วยเครื่องหมายคำถามโดยทั้งผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยได้เล็งเห็นความสำคัญของการใช้หนังสือเป็นทางออกให้กับเยาวชนค่ะซึ่งนอกจากจะเพิ่มความรู้ยังสามารถเยียวยาความเจ็บปวดจากการถูกยัดเยียดความคิดจากผู้ใหญ่อีกด้วยค่ะ สำนักพิมพ์ไดฟุกุในเครือสำนักพิมพ์สุขภาพใจได้ฤกษ์เปิดตัวหนังสือซีรีส์ยอดนิยมที่ขายทะลุ 2 ล้านเล่มในญี่ปุ่นกันไปแล้วนะคะ สำหรับหนังสือบันทึกของฉันกับมาเมโกมะสี่ซานต้าตัวจิ๋วนั่งอยู่บนถั่วแระ และเจ้าอู๊ดชิตกะทำเป็นรู้ซึ่งให้ความสนุกสนานและข้อคิดที่แฝงไว้ในเนื้อหาซึ่งแฟนๆเจ้าอู๊ดกับท่านบุตตะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เปิดอ่านซ้ำกี่ครั้งก็เหมือนได้อ่านเล่มใหม่ทุกครั้งค่ะ
ซึ่งเป็นสองซีรีส์ที่เรียกว่าเป็นไฮเทคโนโลยีสำหรับวงการหนังสือก็คือ สามารถเป็นคัมภีร์ให้เราได้เรียนรู้ชีวิตนะคะ เจ้าอุชิติกะนี่เป็นเหมือนกับพวกเราเลยมีปัญหาลนลานมากมาย ที่ต้องประสบในชีวิต แล้วก็มีท่านบุตตะ ที่เป็นนักบวชคอยให้สติแบบสนุกสนุกมีมุกขำๆตลอดทุกหน้าเลยนะคะ
ส่วนหนังสือใหม่ของสำนักพิมพ์วันว่างคือหนังสือไม่สิ้นไร้ไฟสวาทผลงานของนันทนาวีรชนค่ะ เรื่องนี้ก็นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์และโทรทัศน์มาแล้ว3 ครั้งด้วยกันนะคะ ได้ฟังการเสวนาหัวข้ออ่านนิยายไม่สิ้นไร้ไฟสวาทในมุมมองของนักวิจารณ์วรรณกรรม และพบกับบุคคล3ท่านที่มาให้ทั้งแนวคิดมุมมองของชีวิตมนุษย์ในแบบแปลกใหม่โดยคุณจรูญพรปรปักษ์ประไลนักวิจารณ์วรรณกรรมคุณจิตติจุลพรบรรณาธิการสำนักพิมพ์วันว่างและดำเนินรายการโดยคุณนันทพรไวยสยสุวรรณค่ะ
คือแก่นของเรื่องเนี่ยมันก็คือแกนใหญ่ๆก็คือความอาฆาตแค้นพยาบาทแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาไม่ได้หาว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะมันก็เป็นคติธรรมในอีกแบบนึงในที่สุดเนี่ยมันก็นำพาไปสู่จุดที่ทำให้คิดได้ก็เป็นบทเรียนชีวิต ที่น่าไตร่ตรองนะฮะว่า ความรุนแรงในนิยายแบบนี้ก็ ให้มันเกิดแต่ในนิยายเธอในชีวิตจริงของคนอย่างเราๆเนี่ยก็อย่าไปทำตามแบบมันเลยแต่ความจริงในชีวิตจริงเนี่ยก็เห็นหลายๆบ้านก็มีนะฮะ
นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวหนังสือสองครูเพลงผู้ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ มนุษย์สามมิติของครูสุรินทร์ภาคสิริหรือทิดโสสุดสแนนและ The Songwriter ของครูธงชัยเล็กกำพลค่ะก่อนเริ่มการเสวนามีเพลงจากศิลปินรุ่นเก่าสัญญาพรนารายณ์และสุริยาฟ้าปทุมที่ไม่ได้ร้องอย่างเดียวนะคะแต่มาสร้างสีสันพร้อมเหล่าแดนเซอร์กลุ่มนี้ค่ะ จากนั้นก็เป็นการเสวนาในหัวข้อเรื่องเล่าของแผ่นเสียงกว่าจะมาเป็นครูเพลงการทำงานของครูทั้งสองท่านที่ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาอย่างโชคโชนเป็นแบบอย่างที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ที่ใฝ่ดีเลือกเอาบางสิ่งมาประยุกต์ปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อีกด้วยค่ะ
เล่มล่าสุดนี้ชื่อว่ามนุษย์สามมิติ สุรินทร์ภาคสิริทิศโสสุสแนนนะครับ แต่เล่มนี้เป็นประวัติชีวิตโดยละเอียดถี่ยิบ นะครับ ที่เรียกว่ามนุษย์สามมิติ หมายถึงว่าผมมีอาชีพอยู่ทั้งหมด3อาชีพด้วยกัน และเป็นอาชีพที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตการประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพรับราชการ อาชีพแต่งเพลง และก็อาชีพนักจัดรายการวิทยุ
หนังสืออัตชีวประวัติของครูสุรินทร์ภาคสิริและครูธงชัยเล็กกำพลทั้งสองเล่มนี้เป็นหนังสือที่มีคุณค่าอีกชุดหนึ่งที่บรรดานักเพลงผู้เกี่ยวข้องกับลูกทุ่งวงการบันเทิงศิลปวัฒนธรรมและนักอ่านทั้งหลายควรมีไว้อ่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจหนังสือบันทึกของฉันกับมาเมโกมะและเจ้าอู๊ดชิตกะทำเป็นรู้สำนักพิมพ์ไดฟุกุมอบหนังสือให้กับผู้โชคดี5รางวัลค่ะส่ง SMS มานะคะที่ 085 484 8289 085 484 8289 ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการวันที่ 7 พฤษภาคม 2558 ค่ะ ร่วมบันทึกประเทศไทยโดยสายการบินนกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุดสิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
เวลาอยู่ที่สูงสูงใจมันหวิว ท้องก็หิวนะคะ น่าทานจัง บินกับบางกอกแอร์เวย์สสุขตลอดการเดินทางเลยค่ะ
ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น The Legend เชียงราย Boutique River Resort and Spa โทร 053-910-400 หน้าสุดท้ายของบันทึกประเทศไทยวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดทำโครงการ Carbon Footprint ของเมนูอาหารที่ให้บริการบนเครื่องของการบินไทยมาตั้งแต่ปี 2552 นะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อต้องการให้ผู้โดยสารรับรู้ตระหนักและร่วมรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนจากก๊าซเรือนกระจกค่ะ ฝ่ายครัวการบินไทยได้ปรับปรุงกระบวนการผลิตอาหารให้มีปริมาณก๊าซเรือนกระจกลดลงมากที่สุดส่งผลให้มีการใช้พลังงานในการผลิตลดลงตามไปด้วยค่ะ โดยในเดือนมกราคมที่ผ่านมาการบินไทยได้รับการรับรองการใช้เครื่องหมาย Carbon Footprint กับอาหารไทยสำหรับบริการผู้โดยสารบนเครื่องบิน 5 เมนูค่ะ เมนูแรกก็คือข้าวแกงเผ็ดไก่ใส่ฟักกับคะน้าผัดกระเทียม ข้าวกระเพราไก่กับไข่ดาวค่ะ ง่ายๆเลยนะคะแต่อร่อยมาก ข้าวแกงเขียวหวานไก่กับกุนเชียงหมู ข้าวพะแนงไก่กับคะน้าผัดกระเทียม และเมนูสุดท้ายข้าวมัสมั่นไก่กับถั่วลันเตาผัดกระเทียมค่ะ ไม่นานมานี้บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนได้จัดพิธีลงนามสัญญาและรับมอบเครื่องหมาย Carbon Footprint จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกหรืออบก.จาก 5 เมนูอาหารไทยที่ให้บริการบนเครื่องของการบินไทยเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้โดยสารได้มีส่วนร่วมในการช่วยลดภาวะโลกร้อนค่ะ โดยจะพิมพ์สัญลักษณ์รูปฉลาก Carbon Footprint ผลิตภัณฑ์พร้อมรายละเอียดต่างๆไว้ในเมนูอาหารด้วยนะคะ
โครงการที่เราเริ่มทำตั้งแต่ปี 2552 เราก็เริ่มมีการวัดตัวของกระบวนการผลิตอาหารของเรานะครับ เนื่องจากอาหารจากครัวการบินของเรามีถึง 50,000 จานใน 1 วัน ความหมายคือประมาณ 20 ล้านจานทั้งปี และในแต่ละจานเนี่ยออกมาเป็นค่าคาร์บอนถึงประมาณ 1,000 กรัม หรือประมาณ 1 กิโลก็เป็นจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการวัดว่าอาหารจานไหนมีก๊าซคาร์บอนออกมาจากกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบมากที่สุดนะครับ ณ ปีนี้เราก็ได้มีการวัดปริมาณและโดย certify อาหารอยู่ 5 จาน จานที่ผมจำได้ง่ายที่สุดก็คือกะเพราไก่ไข่ดาว ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดถึง 1,320 กรัม แต่ที่น้อยที่สุดก็คือข้าวมัสมั่นผัดกับถั่วลันเตากระเทียมนะครับ อันนี้ 957 กรัมนะครับ ก็เชิญชวนให้ผู้โดยสารนะครับ ก็เลือกอาหารที่พอใจนะครับ แล้วก็ทำให้ลดเรื่องภาวะสิ่งแวดล้อม คราวนี้บนเครื่องผู้โดยสารจะเห็นอะไรนะครับ ก็ในเมนูจะมีสัญลักษณ์ carbon footprint ในเมนูทุกเมนูที่เราได้มีการวัดแล้ว ซึ่งก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมนะครับ ของที่การบินไทยได้มีการเริ่มต้นและสนับสนุนมาเป็นเวลานานนะครับ วันนี้ก็เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
อาหารทั้ง 5 เมนูนี้จะหมุนเวียนให้บริการแก่ผู้โดยสารในเที่ยวบินระหว่างประเทศบางเที่ยวบินเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นในเดือนเมษายน ให้บริการในเที่ยวบินกรุงเทพลอนดอน กรุงเทพแฟรงก์เฟิร์ต กรุงเทพปารีส กรุงเทพโคเปนเฮเกน กรุงเทพโรม กรุงเทพกัวลาลัมเปอร์ และกรุงเทพเดนปาซาร์ค่ะ
การที่ร่วมมือกันทำ carbon footprint ตรงนี้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นกับผู้โดยสารโดยตรง แล้วก็บริษัทการบินไทยด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถทราบได้ว่าในกระบวนการการผลิตอาหารแต่ละจานที่เรามาเสิร์ฟบนเครื่องบินนั้นเนี่ยก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ ซึ่งเมื่อเรารู้ว่าเกิดจากกิจกรรมในขั้นตอนไหนแล้วเราก็จะสามารถบริหารจัดการให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมนั้นๆได้ เช่น ในกระบวนการผลิตนะคะเราต้องใช้พลังงานมากก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเราจะสามารถใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ไหมก็เท่ากับเป็นการลดค่าใช้จ่าย การทานอาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องบินนั้นถ้าหากช่วยกันทานให้หมด ก็จะช่วยกันลดปริมาณขยะไปด้วยนะคะเพราะตัวขยะเองก็เป็นตัวการก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกอีกตัวหนึ่งด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกร่วมกับการบินไทยได้ทำมาหลายปีแล้วนะคะในปีนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาอีก 5 เมนู โดยเราร่วมมือกับสถาบันที่เรียกว่าศูนย์เทคโนโลยีและโลหะวัสดุแห่งชาติหรือ MTEC รวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์นะคะได้ตัวเลขออกมาก็เป็นตัวเลขที่เชื่อถือได้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นหน่วยงานของรัฐ แล้วก็เราสามารถที่จะให้ความมั่นใจได้ว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่เป็นถูกต้องทางการนะคะ แล้วก็ต้องขอชื่นชมอีกอย่างหนึ่งว่าเราเป็นประเทศแรกในอาเซียนค่ะ ที่สามารถทำเรื่องของ carbon footprint ได้นะคะ
ฟังดูแล้วเหมือนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ มีขั้นตอนที่ซับซ้อนพอสมควรค่ะ นับเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภค ได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก และยังถือเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก และช่วยลดการเกิดภาวะโลกร้อนอีกด้วยค่ะ สัปดาห์หน้าติดตามเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กับบันทึกประเทศไทย วันพฤหัสบดี 5 โมงเย็นนะคะ ทาง TNN 2 True Visions ระบบ HD ช่อง 784 และระบบ SD ช่อง 85 สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ